สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ วันที่ ห้าถึงสิบห้า กันยายนนะคะ ใครที่เขากำลังคิดถึงนะคะ ชาวธาตุน้ำอยู่ในช่วงเวลานี้นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ จะขึ้นมาอย่างไรบ้างเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆ สามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่า เอ่อ เรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ที่พลังงานเนาะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบมาลงคลิปกันได้บ่อยๆหน่อยนะคะ พอดีเป็นช่วงวันหยุดของมนนะ อ่า เรามาดูกันเลยที่พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มีพลังงาน ห้าเหรียญนะ อีโก้ค่ะ สิบเหรียญขึ้นมานะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะ ที่ปรากฏขึ้นมาเนาะ เห็นถึงการที่จะมีโอกาส เออ มีโอกาสทางความรักเข้ามา มีโอกาสของการมี relationship นะคะ ที่จะเกิดขึ้น อืม กับชาวธาตุน้ำ มีพลังงานของความคิดเยอะ ความกังวลใจ มีความรู้สึกว่ามันเหมือนขาดหายอะไรไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของการยังไม่สามารถจะแบบอยู่ในโหมดของการเป็นอิสระ เออ กับเรื่องบางเรื่องได้นะคะ ยังไม่แบบ independent น่ะ มันเป็นพลังงานของการ dependent คุณน่าจะยึดติดกับบางอย่าง มีอีโก้ มีแบบ เอ่อ อะไรที่มันเป็นความยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องบางเรื่องนะคะ อืม เป็นไพ่พลังงานอีโก้ขึ้นมา เออ จริงๆมันมองว่าในช่วงเวลาหรือในสเต็ปต่อจากเนี้ยมันเหมือนกับ ตัวคุณมองไปถึงความมั่นคง มองไปถึงความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ เริ่ม plan แล้วแหละ อยากวางรากฐานทางการเงินยังไงบ้างแบบ จะได้มีเงินทอง จะได้มี ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ให้ความรู้สึกว่ามัน security มันมีความปลอดภัย มั่งคั่งแบบไม่ต้องเดือดร้อนอะไรในเรื่องของการเงินในการจะใช้จ่ายในการที่จะมีความมั่นคงทางความรู้สึกให้กับตัวเองอะ อืม มันต้องบอกแบบนี้นะ บางทีเราค่อนข้างจะอยู่ในเวของการที่ไม่มั่นใจกับตัวเองในสักเรื่องหนึ่ง ไม่มั่นใจกับตัวเองในเรื่องงาน ไม่มั่นใจกับตัวเองในเรื่องเงินนะคะ มันก็อาจจะส่งผลต่ออารมณ์ emotion ความรู้สึกได้เหมือนกัน ว่าเราจะต้องไปหาความมั่นคงในเรื่องราวของความรักแบบนี้ค่ะ จริงๆพอเราสบายตัวสบายใจนะคะ อยู่แบบมีพื้นที่ safe zone ให้กับตัวเองแล้ว ก็คือตัวเราเองเนี่ย มันว่าคุณจะมีความรู้สึกที่มันมั่งคั่งมั่นคงกับตัวเองมากขึ้น หรือว่าในเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำคุณโฟกัสกับเรื่องของการเงิน แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตนะคะ อ่า บางคนใน ในตอนนี้เนี่ยความรู้สึกกับเรื่องของความรัก มันอาจจะมีการรู้สึกว่าขาดหายอะไรบางอย่างไป มันยังไม่ได้เต็มอย่างเต็มที่ก็อาจจะมองหาในจุดนี้เข้ามาเติมเข้ามาเต็มในความรู้สึกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมน มนว่าคุณเติมด้วยตัวเองได้พอสมควรนะ ถ้าคุณทำเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จ success นะคะ มันจะมีเรื่องของโอกาสทางความรักนะคะ การทำตามสัญชาตญาณ การทำตามความรู้สึกของตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำด้วยในเวลานี้นะคะ เหมือนกับคุณจะเลือกในหนทางที่สมมติว่าถ้ามีอะไรมาให้คุณตัดสินใจในช่วงเวลานี้เนี่ย เหตุผลนะมันไม่ได้เห็นขึ้นมาในณจุดเวลาตรงนี้เลย คุณน่าจะได้ใช้ emotion ใช้สัญชาตญาณ ใช้ความรู้สึก ใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณในการตัดสินใจ ในการแก้ไขปัญหาหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ มันขอดูหน่อย ชาวธาตุน้ำนะคะ Seven of Fire Six of Fire นะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมี The Chariot นะคะ ไพ่อัศวินมีเก้าไม้เท้า Nine of Fire นะคะ Seven of Fire แล้วก็ Six of Fire ไม้เท้าเยอะเหมือนกันนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในตอนนี้เนี่ย อยู่ในโหมดของการที่จะนำพาตัวเองนะคะ ให้ตระหนัก ให้คิดพิจารณานะคะ สิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับพลัง พลังที่เต็มเปี่ยมพลังแบบล้นๆเลย มาพร้อมกับพลังงานในการที่จะแบบท้าทายตัวเอง การตั้งเป้าหมายที่มันค่อนข้างจะเป็นเป้าหมายใหญ่ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการท้าทายระบบ เออ ไม่ถึงขนาดนั้น คือเป็นการท้าทายตัวเราเองว่า เออ เราจะทำได้ success ไหม เราจะทำมันได้สำเร็จไหมนะคะ ซึ่งมนมองว่าถ้าในทิศทางพลังงานตรงเนี้ย คือมันเป็นเรื่องของการใช้ความพยายาม ใช้ความแบบมุ่งมั่นตั้งใจสุดตัวเลยเพื่อที่จะได้ไปต่อ มีพลังงานของ self esteem นะคะ เป็นพลังงานการเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นพลังงานการตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ รวมถึงมีการ prepare มีการเตรียมความพร้อม มีการแบบ เรียกว่าที่จะไปต่อ อะ ที่จะได้ไปอยู่ในจุดที่ต้องการนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณในเวลานี้เนี่ย เตรียมพร้อม มีช่องทาง มีแนวทางในการปกป้องดูแลตัวเอง เหมือนเราสอดส่อง เราดูสถานการณ์อยู่เรื่อยๆเลยว่า เวไหนทิศทางไหนมันจะเป็นสิ่งที่ใช่ มันจะเป็นสิ่งที่โอเคนะคะ แล้วก็เหมือนกับตัวคุณในเวลานี้เนี่ย พยายามที่จะเตรียมความพร้อมตัวเองไว้นะคะ เตรียมความพร้อมให้ความแบบที่รู้สึกเหมือนเป็นการ success กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างคุณค่า อืม ให้กับตัวเองอย่างแท้จริงนะ มันเป็นพลังงานในรูปแบบของการที่ ที่เราหันกลับมารักตัวเอง การที่เราแบบพยายามมุ่งมั่นเพื่อที่จะนำพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่สำเร็จในแบบที่เราวางไว้นะคะ ถ้าความรักคุณจะตั้งเป้าหมายใหญ่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะสามารถได้ไปต่อ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการจริงๆแบบนี้คุณมาพร้อมกับการวางแผนวางแผนชีวิต การคิดในการเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เอ่อ มันจะมีการประเมินดูคุณไม่ได้ผลีผลามในการที่จะลงมือหรือตัดสินใจอะไรก็ตามนะ มนว่าในเวลานี้เป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าใช่ คุณพยายามอย่างเต็มที่แน่นอนในการที่จะได้ไปต่อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมกันว่าในส่วนของทิศทางนะคะ หรือว่าแนวทางในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปในเวไหนทิศทางไหนบ้างนะ แนวทางหรือว่าทิศทางที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ช่วง สิบห้า นี้นะ ห้าถึงสิบห้า กันยายนนี้ จะเป็นใครคะ ชาวธาตุน้ำ คนที่กำลังคิดถึงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนเนี่ยนะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีพลังงาน The Tower ค่ะ มีพลังงาน The Moon นะคะ Queen of Wands สามไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานนะคะที่ขึ้นมานะคะ มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะ คิดไม่ถึงว่าเออจะเป็นคนคนนี้หรอ มันดูเหมือนกับค่อนข้างเป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ตัวคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มีพลังงานของการคิดเยอะ ความคิดมาก ความกังวลใจนะคะ เกิดขึ้น คนคนนี้มนว่าเป็นคนที่เขาอาจจะทำอะไร ตามสัญชาตญาณตามความรู้สึกของตัวเองก็ได้ มันมีโหมดของการที่เขาเหมือนอยู่ อยู่ในจุดที่ใช้สัญชาตญาณนะคะ แล้วก็เป็นคนมุ่งมั่นค่ะ มุ่งมั่นกับเรื่องของการงาน แล้วก็เป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องงานเรื่องรักได้ดี อ่า เหมือนว่าเขาเหมือนอยู่ในจุดที่เป็นจังหวะของการรอคอยนะคะ อ่า จะเป็นคนรักที่มีระยะทาง ถ้าคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยใช้คำว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ชาวธาตุน้ำ อาจจะอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศแบบนี้ได้ คือไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ มันเหมือนมีจังหวะของการรอคอยนะคะ คือมัน มันอาจจะเป็นจังหวะที่ยังไม่ตรงกัน การโฟกัสหรือว่าการให้ความสำคัญกับอะไรแบบนี้ค่ะ อีพีพลังงาน Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ พูดถึงการ support นะคะ อ่า support น่าจะเป็นคนที่เป็นสาย support นะ เป็นสายเปย์ได้ด้วยนะ มนว่าคนคนนี้เขาเน้นในเรื่องของการแบบดูแล support นะคะ ไม่ได้แบบเหมือนมาในการ control ความสัมพันธ์นี้นะ อันนี้คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ เออ เป็นคนที่คุณถ้าเอ่ยชื่อเขาขึ้นมาคุณน่าจะเซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้นะ มันค่อนข้างเหนือความคาดหมายของคุณไปอะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower นะคะ มีพลังงานหนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วย เออ มันมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีอะไรที่เป็นคุณสมบัติดีๆในตัวเอง อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่าน่าที่จะคว้าไว้เหมือนกันนะคะ มีข้อเสนอดีๆที่หยิบยื่นมาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้นะ ภาพรวมเป็นคนที่เป็นสาย support มุ่งมั่นจริงจัง แบ่งเวลาได้โอเค รู้จักการรอคอยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง พลังงานของเขาเนาะ เบื้องต้นประมาณนี้นะ ชาวธาตุน้ำ เรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานความรู้สึกนะคะ ของคนคนนี้เนาะ ที่เขามีต่อชาวธาตุน้ำอ่ะ เขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ พลังงานที่จะขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เก้าไม้เท้า แปดเหรียญ มี The World ห้าเหรียญ แล้วก็มี The Star นะคะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึก มันว่าเป็นไปในเวที่แบบค่อนข้างจะมีการส่อง เออ มีการดูความสัมพันธ์นี้นะคะ มันว่าเป็นคนที่เขาส่องดูเรื่องราว ส่องดูช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณนะคะ หรืออัปเดตชีวิตของคุณผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งอะอยู่เรื่อยๆ เป็นประจำเรื่อยๆเลย มีคนที่เขาแบบโฟกัสนะคะ ให้ความสนใจลง detail โฟกัสที่เรื่องราวของคุณนะ เป็นคนที่มุ่งมั่น มีความอดทน มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่เวลาโฟกัสเอออะไรแล้วไม่ลดไม่ละ เออ ไม่ได้ลดไม่ได้ละ พลังงานความรู้สึกเขาที่มองมาที่คุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนมีความอดทน คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ เอ่อ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต การเงิน การงาน ชีวิตส่วนตัวอะไรต่างๆในทุกด้าน คุณเป็นคนมีเป้าหมาย แล้วก็พร้อมที่จะทำ พยายามนะคะ เพื่อไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จที่ได้วางเอาไว้เนาะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความตั้งใจ มีความพยายาม แล้วก็ใน ณ จุดเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ เอ่อ โดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์ มีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักของคนอื่นๆ อืม ในแวดวงในสังคมที่ ที่คุณทำบางคนทำงานสื่อสารออนไลน์ ทำงานในด้านโซเชียล หรือในทิศทางต่างๆ คือมนว่าค่อนข้างจะมีอะไรที่มันตอบโจทย์มากๆ ตอบโจทย์มากๆนะคะ เอ่อ พลังงานอย่างห้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย มนมองว่าเป็นพลังงานของการที่ มันเหมือนกับมีการรู้สึกว่าขาดหายอะไรไปบางอย่าง เออ มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มใน ในเรื่องบางเรื่อง ในบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ พลังงานนี้ที่ขึ้นมาเนาะ ภาพรวมบรรยากาศในความสัมพันธ์เนี่ย มนมองว่าอยู่ในจุดหรือว่าอยู่ในเวที่มันเหมือนกับต้อง ต้องมีความสบาย อ่า สบาย สบายอะ เออ มันเหมือนกับอย่างพลังงานทุกอย่างที่ขึ้นมานะคะ ถ้าเขามองมาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณยังมีความเป็นอิสระในตัวเองเนาะ ถึงบางส่วนที่ยังรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือเป็นความรู้สึกแบบนั้น คุณเองไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในจุดที่ไปจดจ้องอยู่กับตรงนั้นน่ะค่ะ คุณโฟกัสกับเป้าหมายหรือว่าแนวทางของตัวเองจริงๆเนาะ ในตอนนี้มนว่าเขามองเขาส่อง แล้วก็ประเมินดูความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะว่าอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าคนคนนี้เนาะเขามีการตั้งเป้าหมายอะไรไหมนะคะในความสัมพันธ์นี้นะหกดาบนะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ สองถ้วยนะ มีพลังงาน สามถ้วยนะคะ แล้วก็ สี่ดาบนะคะพลังงานที่ ที่ขึ้นมาเนี่ย ใน ในตอนนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่แบบว่าคุณอยากจะ move on จากปัญหาอะไรบางอย่าง ตัวเขาเองอะเหมือนอยากมุ่งหน้า หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันได้ขับเคลื่อน มันได้ไปต่อ เอ่อ พลังงานขึ้นมาเหมือนจะมีการ healing ความรู้สึกนะคะ เอ่อ ถามว่าเป้าหมายของคนคนนี้เนาะ ในการที่มองมาที่ชาวธาตุน้ำเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมนว่าเขาอยากที่จะมา Keep connection กับคุณไว้อะไพ่ขึ้นพลังงานสามถ้วยนะคะ การมา heal ความรู้สึกปรับสภาพจิตใจ ฟื้นฟูและอยากไปต่อ อ่า มีคนที่เขารู้สึกว่ามันมีจุดที่คลิกนะคะ เขามองว่าคุณคือโอกาสทางความรักนะ มี passion ค่ะ อยาก keep คุณไว้ในชีวิตนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้คือแบบอย่างน้อยก็เป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้นะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย แต่จริงๆเขาก็มองคุณเป็นโอกาสนั่นแหละ มนขอดูหน่อยสิว่าทิศทางหรือว่าแนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกกันยาจะเป็นยังไง อาจจะมีการทักทายกันด้วยความสม่ำเสมอมากขึ้น มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเข้ามานะคะ อาจจะอยู่ในสถานะของคนคุยที่ยังไม่มีความชัดเจน ถ้ามีประเด็นอะไรจะพูดจะคุยกันก็มีเกณฑ์ในการได้เคลียร์ได้หาจุดกึ่งกลางร่วมกันนะคะ ประมาณนี้เนาะทีนี้บรรยากาศภาพรวมมันเหมือนกับเป็นทิศทางหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นนะ แต่ยังมีความแบบระแวดระวัง ก็ยังแบบเดาทางเดาใจกันยังไม่ถูก ยังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน สามารถแชร์ริ่งเรื่องราวต่างๆบางอย่างให้แก่กันและกันได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไรคะเราอย่าไปจมอยู่กับอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะ มองความสำคัญ อ่า มองความสัมพันธ์ มองสิ่งที่ใช่ มองคนที่ใช่ นะ คุณอยากดึงดูดคนแบบไหนเข้ามา คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเรื่อยๆ แต่จริงใจไม่ได้หวือหวาอะไร คุณ คุณเลือกความสัมพันธ์นั้นได้ เออ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าในเวลานี้อยากใช้เวลาในการดูความสม่ำเสมอนะคะอ่า ทีนี้เราจะไปดูกันว่าจะมีลัคนาหรือมีราศีอะไรบ้างเนาะ ชาวตุล มังกร พิจิกนะคะ แล้วก็พฤษภค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ